วันนี้เราอยู่กันที่ตลาด Foody Farm นะครับ ซึ่งอยู่ในซอยวัดพระเงินแถวแถวบางใหญ่นะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเคยมาดูต้นไม้แถวแถวซอยวัดพระเงินนะครับ เลยมาอีกนิดนึงนะครับ คุณจะเจอกับ Foody Farm นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ก็เราเดินมาจากท้ายตลาดนะครับ ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าท้ายตลาดหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเราจอดรถด้านหลังนะด้านขวาเนี่ยก็มี ร้านเหมือนร้านขายของชำนะครับผมอยู่ทางด้านหลัง ทีนี้เนี่ยเดินมาเรื่อยๆนะครับ ร้านเนี่ยบางร้านก็เหมือนกับยังเปิดไม่ดียังไม่ครบดีนะครับ แต่ว่าจำนวนคนเนี่ยก็ถือว่ามีปริมาณอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงแออัดนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าร้านรวงเนี่ย ยังทยอยเปิดอยู่นะครับ เนื่องจากผมไปเนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาเพิ่งเปิดหรือว่าเปิดมาสักพักแล้วกำลังแบบพัฒนาอยู่นะครับ แต่ว่าจะเห็นว่าบรรยากาศของตลาดเนี่ยจะค่อนข้างโล่งนะครับผม แล้วก็มีที่นั่งกินนะครับ อย่างเมื่อกี้ที่เห็นทางด้านซ้ายมือนะ ก็มีร้านรวงต่างๆนะครับ ก็เดินไปชิลๆครับ สบายๆไม่เบียดกันนะครับ อากาศไม่ได้ร้อนไม่ได้แออัดมากมายครับผมก็สามารถที่จะ เดินเล่นหาของกินได้นะครับสำหรับใครที่อยู่แถวๆนี้นะ แต่พอดีว่าผมเนี่ยมี ได้ไปธุระแถวนั้นพอดีอ่ะนะ ก็เลย ได้ลองกินดูนี่เนี่ยก็เหมือนกับเขาเตรียมไว้สำหรับร้านขายของชำดูลักษณะน่าจะเหมือนพวกขายของทุกอย่าง 20 บาทนะครับผมมีชั้นวางอะไรต่างๆอ่ะมีวัตสันด้วยนะครับ ก็อ่ะมาดูเปลี่ยนซอยกันบ้างมาดูอีกซอยหนึ่งคือเห็นว่ามีป้ายแล้วนะครับ แต่ว่าร้านเนี่ยอาจจะยังไม่มาเปิดนะครับผมอาจจะต้องรออีกสักพักนึงนะครับ ให้มาเปิดแต่ว่าหลังจากที่ผมอัดคลิปเนี่ยผมก็จะว่าร้านเนี่ยน่าจะมาเปิดกันเยอะพอสมควรแล้วนะครับ ก็คิดว่า ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะไปดูกันได้นะครับอันนี้ก็เป็นโซนขายเหมือนขายผลไม้นะครับผม เดินไปเรื่อยครับเรา เห็นว่ามีอะไรน่าสนใจครับก็ลองเดินดูนะครับ เดินต่อไปเดินต่อ ก็จะมีร้านต่างๆครับอาจจะเห็นด้านบนนะครับ มีพัดลมเนี่ยขนาดใหญ่นะครับเพื่อเป่าระบายอากาศอยู่นะครับทำให้อากาศเนี่ยภายในตลาดเนี่ยไม่ได้ร้อนนะครับผมนี่ขนมหวานอย่างเซงเซมอีเนี่ยก็มีนะครับผมมีร้านหลายๆร้านนะครับ อันนี้เรากลับมาที่ถึงโซนที่แบบเขาให้นั่งทานได้แล้วนะครับมีนักร้องนะครับเป็นดนตรีเปิดหมวกเนี่ยมาเล่นด้วยนะครับ ก็ทำให้บรรยากาศของตลาดเนี่ยไม่เงียบจนเกินไปนะครับผมอันนี้เราพาส่องดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ นี่ก็มีร้านก๋วยจั๊บนะครับ มีร้านต่างๆนะครับ มีขนมโตเกียวนะครับ คือต้องบอกว่าลักษณะของร้านกับของกินเนี่ยค่อนข้าง มีความน่าสนใจนะแล้วก็มีความหลากหลายนะครับอันนี้แหนมเนืองก็มีนะครับผมอันนี้ด้านขวารู้สึกว่าจะเป็นบาร์บีคิวมั้งนะครับหรือว่าเป็นเบอร์เกอร์นะฮะ เดินต่อไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเราเนี่ยจะหาของกินตอนเย็นด้วยเหมือนกันนะครับตรงนี้ตอนที่เราไปเนี่ยก็เป็นช่วงคล้อยบ่ายๆเย็นๆแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงกับเย็นนะครับนี่กล้วยแขกพระราม 5ก็มานะครับผมก็จะเห็นว่ามีร้านหลายๆร้านนะครับมีชื่อนะครับผมมาเปิดด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้เราพาให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆดีกว่านะครับผมก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะนะ เดี๋ยวมาเปลี่ยนซอยกันบ้างนะครับผมวันนี้ก็เราก็เดินเลาะไปทุกซอยเลยแล้วกันนะครับไปว่าเริ่มข้ามแล้วเพราะว่าเริ่มหิวนะครับตอนนี้อันนี้ก็มี เฮงยอดผักครับราดหน้านะครับผมนี่ร้านเป็ดย่างก็มีครับอันนี้ดูน่าทานเชียวถ้าไปอีกก็จะไปจัดการกับก็จะไปซื้อร้านนี้นะครับ นี่ก็เป็นโซนนั่งทานครับจะเห็นว่าโซนนั่งทานเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับนี่กวงเฮงครับข้าวมันไก่มั้งถ้าผมจำไม่ผิด กระเพาะปลาครับอันนี้ ปึ๊บเดินไปครับเขาทำตลาดได้ค่อนข้างสะอาดนะครับแล้วก็สวยงามครับจะเห็นว่าเขาปูพื้นอย่างดีนะครับตลาดเป็นตลาดที่แบบไม่เปียกเลยนะครับนี่มีจุดบริการช้อนส้อมนะครับเราเลี้ยวไปซอยสุดท้ายเลยดีกว่านะครับเพราะว่าเราเหมือนกับจะเจอร้านที่เราสนใจแล้วนะครับมีเตี๋ยวน้ำตกอะไรพวกนี้นะ
ก็สำหรับร้านที่เราได้มานะก็คือเป็นเมนูข้าวไข่ข้นปูนะครับนี่เดี๋ยวลองชิมให้ดู ผ่านครับเจ้านี้ เขามีพริกน้ำปลามาให้กับน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้นะครับ2อย่างก็สามารถที่จะเลือกจิ้มได้ ทีนี้ลองกับพริกน้ำปลาเดี๋ยวลองกับ ซีฟู้ดดู เนื่องจากข้าวไข่ข้นนะครับมันคือข้าวที่ ไข่เนี่ยยังไม่สุกดีนักนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยมันจะตัดเลี่ยนได้พอดี ถ้าเกิดว่าใครอาจจะมีข้าวไข่แนะนำให้กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด จะอร่อยกว่า สนนราคาจานนี้อยู่ที่89 บาทนะครับก็ถือว่าคุ้มราคานะครับกับปริมาณปูที่เขาให้มา
ก็โอเคครับสำหรับตลาดนัด Foody Farm นะครับก็เป็นอย่างที่ถ่ายให้ดูไปนะฮะคือผมไม่รู้ว่าตลาดเนี้ยมันเปิดมานานแค่ไหนแล้วนะครับแต่ว่าส่วนที่ผมคิดว่ามันยังไม่มีเนี่ยก็คือพวกตลาดพวกขายของสดนะครับพวกขายผักหรือว่าอาหารทะเลสดอะไรพวกนี้เนี่ยเหมือนจะยังไม่มีนะครับหรือว่าเคยมีหรือว่าตอนที่ผมมาเนี่ยยังไม่เปิดอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่โดยรวมนะครับผมถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากแวะมาทานข้าวแถวนี้นะครับผมก็แนะนำนะฮะ เพราะว่าเขารวมร้านเนี่ย
ร้านอาหารเนี่ยไว้หลากหลายร้านนะครับ แล้วแต่ละร้านเนี่ยผมว่าเขามีทีเด็ดของแต่ละร้านเนี่ยแตกต่างกันไปนะฮะซึ่งเขารวมมาให้นะครับทำให้เราเนี่ยมีตัวเลือกที่เยอะขึ้นนะครับ ก็ใครเนี่ยที่อยู่แถวนี้เนี่ยผมแนะนำให้มาลองดูนะครับ ราคาเนี่ยถือว่าไม่ได้แรงนะ แต่สำหรับแต่ละร้านรสชาติของเขาก็ดีด้วย ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ